เฮ้ย เข้าไปทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย มองไม่เห็นหรอว่า เฮ้ย อีหนู ตกใจหมด
ทำอะไรของป้าเนี่ย
เอ้า ก็พี่สาวเราอะพาผู้ชายเข้าบ้าน
ฮะพาผู้ชายเข้าบ้าน
เอ๊ะ บ้านหลังนี้ บ้านใครนะ มีคนอยู่ปะเนี่ย ทำไมมันเงียบๆอ่ะ เอ๊ะ ทำไมบ้านเงียบจัง มีคนอยู่ปะเนี่ย เอ๊ะ เงียบเกินไป เฮ้ย ไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ ไปไหนกันหมดเนี่ย ทำไมมันเงียบเงี้ย เหมือนไม่มีคนอยู่เลยอะ เฮ้ย น่าแปลก
ป้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย ไอ้หนู ตกใจหมดเลย เออ หนู ทำไมบ้านหลังเนี้ย เงียบอย่างเงี้ย เขาไม่มีคนอยู่เลยเหรอ
อ๋อ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ปกติเขาไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกครับ
อ้าวเหรอ เออ ก็แปลกเนาะ มีบ้านแต่ไม่ค่อยอยู่บ้าน เออ
แล้วป้ามาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ก็ป้าเพิ่งจะย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย แค่ไม่กี่อาทิตย์เอง ป้าก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนบ้านนะเป็นยังไงมั่ง แล้วแต่หนูอ่ะ บ้านหนูอ่ะอยู่ตรงสีเทาใช่ไหม เดี๋ยวป้าซื้อขนมมา เดี๋ยวป้าจะเอาไปฝากนะ
ได้ครับป้า ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นผมไปกันนะครับ
จ้า เดี๋ยวป้าจะเอาขนมเข้าไปให้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับป้า
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ ลองไปดูหลังนู้นดีกว่า นี่จ้ะขนมไข่ป้าซื้อมาฝากเจ้านี้นะอร่อยอร่อยเนี่ยป้าย้ายมาอยู่ที่เนี่ยสองอาทิตย์แล้วป้ายังไม่ได้เข้ามาหาพวกหนูเลยป้าเลยอยากทำความรู้จักกับพวกหนู
ขอบคุณครับ
ป้าที่ย้ายมาอยู่ตรงกลางซอยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่จ้าบ้านกลางซอยหลังนั้นนั่นแหละป้าอยู่หลังนั้น เออว่าแต่บ้านหนูอะหลังใหญ่เนาะ แล้วพ่อกับแม่หนูไปไหนล่ะ
อ๋อ พ่อกับแม่หนูไปทำงานต่างจังหวัดอะค่ะ จะกลับมาทุกๆวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
อ๋ออ้าวอย่างนี้หนูก็อยู่กันสองคนพี่น้องสิจ๊ะ
เออใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เออแต่ก็ว่าไป หนูนี่แต่งตัวเรียบร้อยเนาะไม่เหมือนเด็กที่หน้าปากซอยเลยอะป้านะเห็นยืนจับมือกับผู้ชายอุ้ยไม่ได้เรื่องเลยเด็กสมัยนี้แต่ดูหนูอะเรียบร้อยดีอะ
คือค่ะป้า
อ่ะอ่ะอ่ะหนูเดี๋ยวป้าไปก่อนนะเดี๋ยววันหลังอ่ะป้าจะมาเมาส์ใหม่เดี๋ยวป้าไปคุยกับบ้านหลังนู้นก่อนป้ายังไม่ได้ไปรู้จักกับเขาเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะค่ะป้า อะไรของป้าเขาเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเจ๊เนี่ยป้าเขาก็ใจดีเนาะเอาขนมเค้กมาฝากด้วย
อืม เข้าบ้านเถอะ
อืมปะ
บ้านนี้ทำความรู้จักแล้ว แต่ยังว่า วันนี้เขาไปไหนอ่ะ เงียบไปหมดเลย สงสัยไปทำงานมั้ง ไปไหนเนี่ยบ้านหลังเนี้ย ประตูปิดหมดเลย แต่รถอยู่นะ ไปไหนเนี่ย บ้านหลังนี้ ก็คุยไปแล้วเฮ้ยทำไมเขาไม่อยู่บ้านกันเลยอะ แล้วคนแถวนี้ไม่อยู่กันเลยเหรอแล้วเราจะไปเมาส์กับใครเนี่ย เฮ้ยไอ้เด็กคนนั้น แม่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  เราก็อุตส่าห์ชมว่าเรียบร้อยแม่ ไม่แพ้เด็กปากซอยเลย อย่างนี้ต้องไปดู แม่ เด็กคนนี้ ไม่ใช่ย่อย ไปดูให้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โทรศัพท์แป๊บนึง
เร็วๆดิ
โอ้ รถเก๋งคันเบ้อเร่อเลย ฮะร้ายไม่เบานะแฟนรวยแฮะรถเก๋งคันเบ้อเร่อเลย แหม พาผู้ชายเข้าบ้านตั้งแต่เด็กร้ายกาจร้ายกาจไม่ธรรมดาหืม ทำอะไรกันวะเนี่ยเข้าไปในบ้าน อุ๊ย ทำอะไรกันเนี่ย โหย เราก็อุตส่าห์ชมว่าเรียบร้อย เฮ้ย เข้าไปทำอะไรกันน่ะ เฮ้ยมองไม่เห็นหรอว่า
อะไรของป้าเขาเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อีหนู ตกใจหมด
ทำอะไรของป้าเนี่ย
เอ้า ก็พี่สาวเราอะพาผู้ชายเข้าบ้าน
ฮะพาผู้ชายเข้าบ้าน
อ๋อเนี่ยเนี่ยจะออกมาแล้วจะออกมาแล้วดูดิ
อ้าวชีต้ามีอะไรอะ
เนี่ยผู้ชายคนนี้ พี่สาวเธอพาเข้าบ้านมาเลยเนี่ยขับรถเก๋งคันเนี้ยมาเนี่ยผู้ชายคนเนี้ย
โหป้าเข้าใจผิดแล้วเนี่ยพี่ชายคนโตผมเองเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วเนี่ยรถพี่ผม
อ้าว ผู้ชายคนโตเหรอ
อืม
โอ้ยหนู ป้าลืมไปว่าป้ายังไม่ได้หุงข้าวเลยป้าป้าไปก่อนป้าไปก่อน
ขิงป้าเขาเป็นใครอ่ะ
อ๋อป้าเขาเพิ่งย้ายมาใหม่อ่ะอยู่กลางซอยเนี่ย
เออแล้วป้าเขาเป็นอะไรเขาอ่ะ
ไม่รู้
เป็นอะไรของป้า
ตายแล้วโอ้ยกลับบ้านไปหุงข้าวดีกว่าโอ้ยนินทาเขาไม่ได้ดูเลยว่าเขาเป็นใครตายแล้วตายแล้ว